สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี FC ทั้ง 7,800 กว่าท่านนะครับ ผมก็วันนี้นะครับจ่าสาพาตะลุย พาท่านผู้ชมมาเก็บเห็ดนะครับ เป็นคลิปที่2นะครับ เมื่อวานเราเกิดอุปสรรคเนาะ
ครับ
เกิดอะไรจ่าบอย
รถเสียครับ
<laughs> รถเสียเนี่ยคันเนี้ยนะใหม่ๆเนี่ยครับ พอดี ไม่ได้เปิด
น้ำมันไม่ลง
น้ำมันไม่ ลงปั๊มนะครับ ก็เลยสตาร์ทไม่ติดก็เลยจูงออกมา
จูงออกมา
พอจะแก้ปัญหาได้ต้องโทรถามช่าง ก็ถอดจุ๊บ จมูกระบายอากาศก็สตาร์ทติดเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ เข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับว่า จะเกิดปัญหาอีกหรือเปล่า แล้วก็ไปลุ้นเหตุกัน วันนี้ คนละตะกร้าเนาะเอาให้เต็มจะเอาให้เต็ม
ใช่ครับเอาคนตะกร้าครับ
เมื่อวานเนี่ยไปได้แป๊บเดียวนะครับ ไปได้แป๊บเดียวก็ได้คนละครึ่งตะกร้า ก็พอดี น้องๆที่ไปด้วยเกิดตะคริวขึ้นนะครับท่านผู้ชมก็เลยต้องลงก่อนนะครับ ก็ยังไม่ได้เดินมากมายอะไรขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเข้าไปซ้ำที่เดิมที่เราหาปีที่แล้วนะครับ ว่า มันจะขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวตามลุ้นตามเชียร์กันครับไปลุยกันครับ
โอเค
นี่ครับอุปกรณ์
ขอหาเห็ดครับ
ไปลุย
ไป
ครับลุยครับ
ลุยกันครับ โอเคครับท่านผู้ชม นี่ก็เดินทางมาถึงหมายแล้วครับ จากรถ2คันเหลือคันเดียว
เดี๋ยว
คันใหม่เจ๊งไปเช่นเคยนะครับสตาร์ทไม่ติดเป็นน่าจะปั๊มเสียนะครับ
เสียเหมือนเดิมครับ
ปั๊มแล้วก็ ไม่ฉีดน้ำมันนะครับ ก็เลยจอดไว้ข้างนอก แล้วก็พ่วงกันมาคันหนึ่งทุรักทุเลครับทริปนี้ เดี๋ยวไปตามลุ้นกันว่า จะเจอเห็ดหรือไม่นะจ้าบอย
ครับผม
ลุย
ลองลุยครับ
ลุยนี่ครับคนเจอ
ไป นี่ครับ
จ่าบอยไป
อ้อมมาเลยครับ
อ้อมทางโน้น นี่ครับเจอแล้วครับ ถ่ายยากนิดนึงครับท่านผู้ชม โอ้ดอกยังสวยอยู่ ตูมก็มีครับเนี่ย นี่ครับตูมก็เจอ ตูมก็มี จ่าบอยแค่เลยครับ อ๋อมีตูมแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ ถ้าวันนี้ได้ตูมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาซ้ำต่อนะครับ แต่ถ้าวันนี้ไม่มีตูม น่าจะ พอแค่นี้สำหรับทริปนี้ รอรอบหน้านะครับ เดี๋ยวต้องลุ้นกัน นี่แปลงแรกนะครับกระจุกแรกไม่ใช่แปลง กระจุกแรกจ่าบอยเจอคนแรกเลย ทีมงานจ่าสาพาตะลุย จ่าบอยกระชังแตก <laughs> เข้าป่าหาเห็ด วันนี้ก็ ตกปลาอยู่นะครับ ก็เมื่อวานออกไปก็พักแรมที่ตกปลานะครับ เมื่อเช้าก็ได้สวายตัวหนึ่งแล้ว แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ แคะยากหน่อยเพราะขุยไผ่ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกนึง
ไหนครับจ่าสา
นี่ไง ติดมีดเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นดอกอะไรไม่รู้
โอ้เห็ดเบื่อเหรอ
เห็ดเบื่อเห็ดฟาง
โอเคป่ะ นี่ครับ กระจุกหนึ่งไปลุ้นต่อครับ โชว์กล้องหน่อยดิ โอ้ วันนี้นั่งพักเหนื่อยครับ นั่งพักกินน้ำวันนี้ไม่เจอเห็ดครับนะเจอแต่ แปลงที่มันโรยนะครับเอาไม่ได้นะครับแปลงใหญ่มากแต่เอาไม่ได้สักดอกร่วงแล้วก็ นอนขึ้นแล้วก็เลยไม่ได้เก็บมานะครับ เนี่ยจ่าบอยเป็นคนเจอ แปลงนั้นได้ประมาณ3 โลเนาะ
ใช่
3 โลแต่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับนะ
แปลงใหญ่อยู่ครับ
ก็เราก็ได้มาแค่ นี้อันนี้เห็ดโรย เห็ดโรยนะครับเห็ดโรย แล้วก็ เห็ดที่ดีหน่อยก็ได้ประมาณนี้ครับ ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวก็เดินดูเรื่อยๆยังไม่ครบที่เราแคะปีที่แล้วนะครับยังไม่ครบ ก็เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับหลังจากนี้เราลงไปเนี่ย หลังจากพักแล้วก็จะลงไป แปลงที่ เราเคยแคะปีที่แล้วนะฮะเดี๋ยวไปตามลุ้นตามเชียร์กันไปเดี๋ยวพักสักหน่อยแล้วก็จะเดินต่อโอเคครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ เอาไม่ได้เลยแปลงเก่านะครับ แปลงนี้แคะทุกปีนะครับ ปีที่แล้วออกน้อยปีนี้ออกเยอะขึ้น ดูนะครับ ถ่ายให้ดู <laughs> โรยหมดเลย นี่ครับ โรยหมดโอ้โห นู่น นู่น นู่นอีก2 ดอก โอ้เสียดายครับ มาไม่ทันอีกแล้ว ไปเอาให้ นานาได้ชมกัน จำแปลงไว้อันนี้แปลงเก่าเราก็แค่ทุกปีมาแปลงปีนี้ไม่ทันเช่นเคย โอ้เซ็งเลยบอย
หมดแรงแล้วครับ
หมดแรง
หมดแรง
ตายแล้วตายแล้ว
อ๋อ
เพิ่งจะเดินแค่10ลูกเขาเองหมดแรงได้ไงเนี่ยโอ้โห
สิบลูกสอง ตายแล้ว
ตายแล้วเสียชื่อจ่าบอยหมดเลย <laughs> เอาสู้สู้สู้
ครับผมสู้ครับอีกนิดนึงครับ มาแล้วครับ
ท่านผู้ชม
มาแล้วครับ
นี่ครับเจอแล้วแปลงเก่าแปลงเก่า ไม่ขึ้นมาหลายปี นี่นะครับบานหมดแล้วครับแต่ยังพอได้อยู่ นี่ครับ นู่นอีกชุดหนึ่งนู่น แล้วก็มานี่อีก นี่ครับ
4-5 จุดครับข้างล่างนู้นครับ
นู่นอีก นอกล่างนี่อีกครับ ไปเดี๋ยวจะบอยแค่เลยครับ จะบอยแค่ พอได้ไหมถอดเอาเลย
พอได้ครับพอได้
นะถอดเลยถอดเลย
พอได้พอได้
ค่อยหายเหนื่อยหน่อย ที่ผ่านๆมาโรยหมด มีแปลงนี้ขึ้นที่หลัง จับถอดเลย ถอดนะ เอาตรงนู้นก่อน ไงนะ โอ้ มองเห็นไหม ถ่ายยากครับมันรก จับถอนเลย
ไม่ต้องแคะแล้วครับถอนแล้วครับ
ถอนเอาเลย
บานหมดแล้ว
นี่ต้องวนกลับไปดูที่เดิม ตรงข้างล่างยังไม่ได้ดูเลย ไม่ได้เรียงใส่ตะกร้าเลยครับเรา ไปเยอะ เก็บออกมารวม ที่กองเดียวกันเลย เก็บรวมนี้เก็บ มากองเลย นี่ครับ แล้วอีก3เจ้ายังไม่แคะ เมื่อ4 ปีที่แล้ว ออกเยอะดอกใหญ่กว่านี้ ไม่ออกมาหลายปี เพิ่งจะมาออกเนี่ย เห็ดดอกไม่ใหญ่
ครับดอก
มันออกทีก็อย่างนี้นะครับเจ้าหนึ่งทีก็จะดอกเล็กหน่อย
ไม่ใหญ่
ตามมานี่เลยครับ จะบอดเปิดเลย เช้าที่สาม จับถอนเลย ถ้าไม่มาเจอพรุ่งนี้ไม่ได้กินแล้ว ร่วง นี่เอาไปต้มครับ ขายไม่ได้แล้วไปแล้ว เช้านะครับ ดอกยังสวยอยู่ วันนี้ผบ.ทบ.ไม่มา
อยู่
บอกเดินไม่ไหวอยู่เฝ้าเบ็ด
เฝ้าเบ็ด <laughs> อยู่เฝ้าเบ็ด
นี่มาแต่ผู้ใต้บังคับบัญชา
ให้อัดยี่สกกับสวายกันครับ
เอาไปกองที่เดียวกัน ข้าง <coughs> หลัง มาเลย มา เอาอีกแปลงหนึ่งครับอีกกระจุกหนึ่ง โอ้ ถอนเลย เดี๋ยววนกลับไปดูที่ตรงนั้นไม่ได้ดู ข้างล่างไม่ได้ดูแปลงเห็นเยอะ เห็นมันโรยก็ไม่ได้ดูเลย ไปอ่ะ กำเห็ดโชนหน่อยดิ
กำเห็ดโช เหนื่อย ถามว่าหายเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยไหม
นิดหน่อย
เจอเห็ดก็หายเหนื่อยใช่ไหมเจ้าบอย
ครับผม ถามว่าหายเหนื่อยไหมครับ เดินขาลากแล้วครับนอนแผ่ไปรอบนึง
อ่ะ โอเค
ครับผม
เดี๋ยวเก็บใส่ตะกร้าก่อนนะครับผม
สวัสดีครับ
ได้แล้ว
ต้นชิปบอกว่าจะเต็มตะกร้า
ได้ใส่ตะกร้าก็คือ บุญแล้ว ลืมมีดนั่นน่ะ
ครับ นี่วางอยู่ฝ่ามือเนี่ย
เดี๋ยวเรียงให้ ท่านผู้ชมดูก่อน วิธีการเลี้ยงเห็ดยังไงอันนี้สอนน้องมาแล้ว ดูดิเรียงสวยไหม ไอ้ตัวไหนก็เอาวางตรงกลางเลยก็ได้ เอาดอกมันคว่ำลง ขามันคว่ำลง ตรงกลางตรงกลางที่มันโบโบ ดอกไหนสั้นๆก็วางกลางเลย
เสียบไปเลยเนี่ย ได้ใส่ตะกร้าแล้ว
ได้อยู่ เดี๋ยววนดูแถวนี้อีกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเผื่อเจออีก เดี๋ยวค่อยลงไปกำลังจะเดินออกพอดี ไปลุยต่อครับ โอเคครับก็สำหรับที่นี้นะครับก็ ผลประกอบการ นี่ครับ
ได้นิดนึงครับ
ได้
น้อยนึง
เกือบครึ่งตะกร้านะครับพอดีเราเจอเห็ดเยอะมากเนาะ
ครับเจอเยอะครับ
ก็เป็น10แปลงครับท่านผู้ชม10แปลงแต่ไม่ได้สักดอกนะครับโรยหมด เสียดายครับเมื่อวานก็ไม่ได้เข้าไปแล้วก็ ถ้าเข้ามาเมื่ออีกสัก2 วันเนาะ2 วันที่แล้วอ่ะก็น่าจะได้เห็ดสวยๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวทีนี้ก็คือน่าจะหมดแล้วครับรอบแรก ก็มาเห็ดโคนศรีสวัสดิ์นะครับ รอบแรก เดี๋ยวรอลุ้นรอบที่2อีกน่าจะประมาณอีกสัก อาทิตย์2 อาทิตย์ครับไม่เกินหรือไม่ก็ไม่เกินลอยกระทงเนาะ
ครับ
ลอยกระทงอีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาตามลุ้นกันว่าเราจะได้หรือเปล่าไปสำหรับทริปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมดแรงหมดแรง
หมดหมดครับหมด
<laughs> หมดจริงๆครับ
หมดจริงๆโอ้
เพราะเจอเห็ดโรยเนาะ
ครับเจอแต่เห็ดโรย
เจอเห็ดโรยก็หมดกำลังใจหมดที่จะเดินแล้วครับพอแค่นี้ครับไปบ๊ายบาย
หมดแรงครับ บ๊ายบายครับ
ก็ได้แค่นี้ แล้วก็เห็ดโรยอีกถุงหนึ่งแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปต้มกินคืนนี้เดี๋ยวเราก็ไปตกปลาต่อนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยกลับลงไป ครับเห็ดต้มเห็ดโคนนะครับเห็ดโคน
ไม่ใช่โคลนโคน
เห็ดโคนเห็ดโคน เห็ดโคนศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีนะครับเนี่ย เก็บมากับมือเลย เดี๋ยวไปดูต้มเสร็จจะออกมาหน้าตายังไงนะครับผม โคนบานหมดแล้วครับ
หวานหอม
วันนี้วันที่2เก็บมาต้มได้แค่นี้นะครับเมื่อวานได้ประมาณเกือบประมาณ10 โล ขายหมดแล้ว อันนี้เอามาต้มกินครับเข้าไปโรยหมด ต้มเห็ดต้มเห็ดต้มเห็ด